บิว
เขา
เครา
พี่เหว่ง
เทพลีลา
เติร์ด เฟิร์น
ต๊อก
ต๊อก
กุญแจ กุญแจ
กุญแจ
ประตู
บ้าน
รั้ว
รถ
รถ
หมา
หมา
แมว
ขี้
ความเหม็น
ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนผมจะไม่มีวัน challenge คุณแม่
มันตื่นเต้นน่ะ
คืออย่างงี้
ก็จะปล่อยไป
คุณแม่พูดอะไรก็ได้ขอเป็นคำนามพอ
ขออย่าซ้ำ
อะไรก็ได้คุณแม่พูดขวดน้ำทิชชู่อะไรได้หมดเลย
แม่พูดไปเลย
ไม่ ต๊อกคืออะไร
แล้วเฟิร์นกับต๊อกไม่มีคน challenge ด้วยนะ
ต๊อกใช่ไหมเฟิร์นอ่ะเคยไปซื้อของที่ตลาดแล้วมีคนขายชื่อต๊อก
อ๋อ ต๊อกคือชื่อคน
หรือ คุณแม่จะทำชื่อผมผิด อันนี้เป็นไปได้ที่สุด
งั้นถามเลยดีกว่า
ถามเลยดีกว่า
ไอ้นี่ชื่ออะไร
ชื่ออะไร ไม่รู้